สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งครับในรายการปากตลาด กับผมผักกาดธนุบำรุงครับ ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมขอพาคุณผู้ชมทุกท่านครับมาอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ครับ ซึ่งเป็นตลาดที่มีความชิลมากๆเลยนะครับ เป็นตลาดที่อยู่ภายในสวนครับ และตลาดแห่งนี้นะครับยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของการเกษตรพอเพียงอีกด้วยนะครับ บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ช่วงเปิดตลาด
คุณผู้ชมครับที่นี่นะครับเขาได้จัดตลาดเที่ยวสวนชวนกินครับกันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับที่ 2 ของเดือนครับ และที่นี่นะครับเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับได้นำของสดๆจากในสวนนะครับมาขาย ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้แล้วก็เป็นอาหารต่างๆนะครับที่นำมาขายอีกมากมายเลยครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับประธานชุมชนกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับด้านข้างของผมนี้นะครับก็คือน้าไลซึ่งเป็นประธานชุมชนแห่งนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าไลครับ เดี๋ยวเรามาทราบ ประวัติของน้าไล กันก่อนครับน้าไลเป็นคนที่ไหนครับ
นไลเป็นคนบางแคค่ะแล้วก็เกิดที่เนี่ยค่ะแฝงหลักสอง
จริงๆแล้ว ครับผม ครับผม
ค่ะเขตบางแค
ครับแล้วอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงการดูแลตลาดแห่งนี้กันบ้างครับ ตลาดแห่งนี้มีการจัดการดูแลยังไงบ้างครับ
ตลาดแห่งนี้ก็ที่มาก็คือเริ่มมาประมาณตั้งแต่เดือนตุลาปี57นะคะ
ครับผม
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ8เดือนแล้ว8เดือนได้แล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มขึ้นมาโดยการที่
ครับ ครับผม
ก่อนที่จะมาทำเป็นสวนเกษตรพอเพียงแล้วก็ให้ลูกกลุ่มนะคะนำสินค้ามาขายเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นจากสวนก่อนก็คือให้ทุกคนเนี่ยรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรแบบพอเพียงนะคะคือว่า
อืม
มีเท่าไหนคือมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแล้วก็มีเอาวัสดุที่หาในพื้นที่มาทำปุ๋ยมาทำอะไรอย่างเงี้ยให้ปลูกของทุกอย่างที่พืชสวนกินได้
ครับ อื
นะคะเพื่อลด
มครับผม
ค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดภาระหนี้ ทีนี้พอทุกคนเนี่ยเริ่มตั้งหลักได้ก็มารวมกลุ่มกันว่าคุยกันนะคะว่า เออเดือนหนึ่งเนี่ยเราน่าจะหาจุดที่จะมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง นะคะ
ครับ
ก็เลยชวนกันแล้วถามว่า ที่เนี่ยโดยสภาพโดยรวมแล้วเนี่ยคือคนพื้นที่เนี่ยจะทำอาหารอร่อย แล้วก็อาหารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเอามาจากวัตถุดิบก็เอามาจากในสวนของตัวเองนะคะเอามาทำขนมเอามาทำกับข้าวมาทำอะไรขายเนี่ยโดยที่ไม่ใส่พวกสาร
อืมครับผม ปนเปื้อนต่างๆ
ตกแต่งหรือสารปนเปื้อนต่างๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทำแบบสะอาดนะคะ
ครับผม
คือจะเอาปลาก็ปลาในสวนอะไรอย่างเงี้ยคือวัตถุดิบในสวนทั้งหมดก็เอามาทำก็คุยกันพอคุยกันเสร็จอ่ะร้านไหนที่พอจะว่างก็เอามาขายคือเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้องมาขายทุกเดือนแล้วก็หรือว่าคุณว่างเมื่อไหร่คุณก็เอามานะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายไม่เก็บค่าที่ไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ขอให้ความร่วมมือก็คือทุกคนเนี่ย ใครว่างก็นำผลผลิตออกมานะคะ
ครับผมแล้วดูแลกันกี่คนครับ
ดูแลกันกี่คนจริงๆก็ไม่ได้ดูแลอะไรอะค่ะเพราะว่า คืออย่างตัวน้าเองเนี่ยน้าก็เท่ากับเป็นแกนนำว่าไปประสานงานกับเขตบ้างไปประสานงานกับหน่วยทางราชการบ้างทางหน่วยงานของเอกชนบ้างเพื่อให้เขามาโปรโมทมั่งมาให้การสนับสนุนมั่งเท่าที่ทำได้นะคะ
อืม ครับผม ครับ
แต่ว่าถามว่ามีผู้นำไหมก็มีแค่คนเดียวแต่ว่า หลักใหญ่ๆอะนะคะคือเป็นแกนนำคนเดียวแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือลุงจุกลุงจุกนี่ก็จะเป็นเจ้าของสวนพอเพียงนะคะลุงจุกนี่ก็จะให้ความร่วมมือทุกอย่างคือลุงจุกเนี่ยเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะแล้วก็
อืม
ยอมที่จะ ทุ่มเทนะคะประกอบกับชาวบ้านทุกคนเนี่ยให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นเราดูแลตัวเราเองนะคะดูแลด้วยความที่ว่า
ครับ ครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเองคือไม่มี
อืม
ใครมาดูแลใครแต่ทุกคนมีรู้หน้าที่ตัวเอง
ครับก็คือเหมือนการสามัคคีชุมนุมช่วยกันใช่ไหมครับ
ใช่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 คือทุกอย่างอะค่ะทำด้วยตัวเองไม่ได้หรอกทำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องมีกลุ่มต้องมีการรวมตัวกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วอย่างงี้ครับมีการรวมกลุ่มเดือนหนึ่งกี่ครั้งครับผม
คือตอนแรกเนี่ยเราค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มก็ เดือนละครั้งอะค่ะ
ครับผม
สัปดาห์ที่ตอนแรกเนี่ยคือก็ยังกำหนดเดือนกำหนดวันไม่ได้แต่กำหนดเดือนได้นะคะแต่
อืม ครับ
ตอนเนี้ยเราเพิ่งเริ่มจะเข้าที่เข้าทางละ
ครับ
ร้านค้าพวกชุมชนก็เริ่มเข้ามามากขึ้น
ครับ
เราก็เลยกำหนดเป็นสัปดาห์ที่2เสาร์อาทิตย์ที่2ของเดือนทุกเดือน
อ๋อครับผมแล้วในตลาดแห่งนี้ครับมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขายกันกี่ท่านได้ครับ
ค่ะ
โดยรวมๆ
ประมาณ 10เมื่อก่อนมีแค่3-4เจ้าเองนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มเป็น10กว่าเจ้าแล้วค่ะ
อืมครับผม ครับแล้วมีอะไรมาขายบ้างครับในตลาดแห่งนี้
ก็มีตั้งแต่ขนมไทยนะคะขนมไทยก็ของป้าชูจิต
ครับผม
ที่ว่า
อืม
ทำขนมไทยโดยที่ เป็นขนมชั้นเป็นขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนนี่ก็ จะใช้ กับมะพร้าวเผาแบบสูตรโบราณนะคะแล้วก็จะอร่อยมากนะคะแล้วก็จะมี
ครับ อืม
ของน้องตุ๋มนะคะน้องตุ๋มนี่ก็จะเป็นพวก ปลา เขาจะโชว์ของเขาก็จะเป็นพวกปลาดุกฟูหรือว่าปลานิลฟูอะไรเงี้ยแต่ว่าปลาเนี่ยคือเขาจะใช้ปลาทั้งร่อง
อ๋อ ครับ
ปลาในร่องสวนคือปลาในร่องสวนเนี่ยกินแล้วจะปลอดภัยเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงด้วยอาหาร
อ๋อ ครับ อาหารต่างๆ
ไม่ได้เลี้ยงด้วยอาหารเพราะฉะนั้นกินเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย
ก็คือปลาที่ได้มานี่คือเป็นปลาที่ทานอาหารจากธรรมชาติ
ใช่เป็นปลาธรรมชาติค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ครับผมแล้วก็คุณป้านะครับมีการควบคุมพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขายที่นี่อย่างไรบ้างครับให้ผู้ซื้อซื้อไปแล้วปลอดภัยครับ
อ๋อตรงเนี้ยมันเป็นสัญชาตญาณของคนในสวนอยู่แล้วก็คือทานเองนะคะทานเองทานเองด้วยทานเองปลอดภัยคนทานคนที่มาขายคนที่มาซื้อไปก็ปลอดภัย
อืม อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยคือรณรงค์ที่ไม่ใส่พวกสารตกแต่งอย่างเช่น พวกสารที่ปรุงรสอะค่ะ
ครับ
คือจะเน้นไม่ให้ใส่ จะเป็นฝีมือของชาวบ้านล้วนๆ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ คือของทุกอย่างเนี่ย ล้างต้องล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ผักเนี่ยเน้น
อืม
ถ้าจะเอาผักมาทำนะคะหรือว่าจะเอาวัตถุดิบมาทำเนี่ยจะต้องเป็นเพื่อปลอดสาร
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างนะครับที่นำมาขายหรือนำมาทำเนี่ยจะต้องสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ปลอดสาร ใช่ ใช่แล้วก็ขายในราคาย่อมเยาเพราะว่าเป็นผลผลิตจากสวนเอง
ครับผม อืมครับผมแล้วภายในสวนแห่งนี้ครับมี สิ่งที่เป็นความพิเศษยังไงบ้างครับในตลาดแห่งนี้ที่เราเรียกว่าเป็นไฮไลต์ครับ
ถ้าเป็นไฮไลท์อะนะคะก็คือตรงเนี้ยจะเป็นสภาพสวนจริงๆซึ่ง
อืม
น่าจะเป็นน่าจะโชว์ได้ตรงนี้ว่าคือเป็นสวนจริงๆแล้วก็เป็นสวนพอเพียงจริงๆนะคะแล้วเราทำอะไรทำให้เห็นจริงๆ
ครับ
แล้วก็คือทุกคนเนี่ยเข้ามาทานอาหารได้เข้ามานั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้เข้ามาซึมซับอากาศบริสุทธิ์ได้นะคะแล้วก็มาชมวิถีชีวิต ของสวนจริงๆมาเรียนรู้การปลูกผักการปลูกต้นไม้การเตรียมดินทุกอย่างคือเราจะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยอะค่ะ
อ๋อนอกจากจะเป็นตลาดแล้วเรายังเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่
ใช่ทางเกษตร
คนต่างๆในชุมชนเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วก็คือคนภายนอกเข้ามาเนี่ยคือทุกคนที่อยู่ในคือทุกบ้านนะคะทุกบ้านที่อยู่ในชุมชนเกษตรรุ่งเรืองเนี่ยหรือว่าในกลุ่มของเกษตรรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำสวนการทำวิถีเกษตรหรือการทำอาหารที่
ครับ
คืออยากได้ข้อมูลอะไรก็แต่เนี่ยคือสามารถที่จะคุยได้กับทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยไม่ปิดบังความรู้คือบอกได้หมดแม้กระทั่งสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัว
อืม ครับ
ในสวนนะคะ
อืม
ก็จะมีสมุนไพรประมาณ200-300ชนิด ก็คือสามารถที่จะบอกได้เลยแล้วก็นำมาไปใช้กับชีวิตจริงได้เลย
ครับผม แล้วปัจจุบันผลตอบรับของตลาดแห่งนี้หรือสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะจากตอนแรกเนี่ย คนมาแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ แต่มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มแบบว่าคนก็เริ่มเข้ามากันทุกอาทิตย์อ่ะ
ครับ
คือเข้ามาเนี่ยคือตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ คือร้านค้าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเริ่มที่จะ คือคนหมู่บ้านเนี่ยเริ่มจะติดกับอาหารที่นี่นะคะจะมีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะคืออย่างคุณตีอย่างเงี้ยเขาจะ
อืมครับ ครับ
คือเจ้าเนี้ยจะเข้ามาขายประมาณคือของเขาจะมัน 6-7 อย่างแต่ว่าจะขายหมดภายในครึ่งชั่วโมง
โอ้โฮแสดงว่า
เป็นเจ้าเดียวจริงๆที่ขายหมดในครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่ะ
ของเขาต้องแบบอร่อยจริงๆนะใช่ไหมครับ
นะคะแล้วก็อย่างของคุณแอมคุณนุจรีที่ขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยนะคะก็จะมีลูกค้าประจำเข้ามาแล้วก็เขาบอกเลยว่าเข้ามากินคือหนึ่งได้กินบรรยากาศแล้วก็สองได้ความอร่อยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีส้มตำนี่ก็จะเอาวัตถุดิบในสวนมาทำนะคะ อย่างกับข้าวอะไรพวกเนี้ยวันนี้เสียดายที่ว่าจะมีขนมเบื้องยวนที่เอาไข่ที่เขาเลี้ยงเอง
อืม
เป็ดเลี้ยงเองไข่เองอย่างเงี้ยเอามาทำอร่อยมากก็เสียดายที่ว่าพวกน้องไม่ได้เห็น
ครับผม
เพราะเมื่อเช้านี้เกิดแบบว่าเทวดาท่านเมตตา
อาฝนตก
โปรยฝนลงมาให้หน่อยอย่างเงี้ย <laughs> เลยลำบากนิดนึงค่ะ
ครับ <chuckles> ครับผมแล้วคาดหวังอะไรครับจากการจัดสวนชวนกินแห่งนี้ครับ
คาดหวังเหรอคะคาดหวังให้คนในสวนมีรายได้คาดหวังให้คนในสวนมีที่ทำกินโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปหาที่อื่น
อืม ครับ
คาดหวังว่าวันหนึ่งเจ้าของที่จะไม่ขายที่ตรงนี้ คือจริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นเนื้อที่ประมาณ100
อืม
กว่าไร่ ที่ยังอยู่ในแวดวงของหมู่บ้านล้อมรอบ
ครับ
แล้วก็เป็นสวนอยู่อาจจะเป็นผืนสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดของเขตบางแคก็ได้ตรงนี้นะคะก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ทีนี้การที่จะอนุรักษ์ไว้ก็คือต้องสร้างรายได้ต้องสร้างอาชีพให้กับคนในสวน
อืม
ต้องสร้างฟาร์มที่ว่าถ้าวันหนึ่งเจ้าของที่เขาขายที่ไปคนในสวนจะทำอะไร
ใช่ครับอืม
ใช่ไหมคะจะทำอะไรกิน ลูกหลานไปทำงานข้างนอกแต่พ่อแม่พี่น้องเขาล่ะ จะทำอะไร อะไรที่สร้างรายได้ให้เขาได้
ครับ
นะคะ
อืม
เราก็จะพยายามจะหนุนตรงนั้นพยายามให้ทุกคนมีรายได้มีเรียกว่ามีอาชีพที่จะยืนหยัดต่อไป
ครับ
วันหนึ่งพี่คิดว่าผืนนี้มันอาจจะเหลือน้อยไปเพราะว่าความเจริญมันเข้ามามากขึ้น แต่พี่หวังว่าส่วนหนึ่งของชุมชนที่อยู่ คือส่วนใหญ่ในเนี้ยจะเช่าที่ทำกินแต่จะมีพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเป็นที่เป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นที่ตัวเองก็จะอยู่คนหนึ่งประมาณ200ตารางวาถึง3ไร่
ครับ
พี่หวังว่าตรงนั้นจะเป็น แหล่งที่ ยังเหลือเป็นปอดให้ได้อีกสักแหว่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้าไปพี่อาจจะไปจัดตลาดน้ำตรงนั้น
ครับผม ครับ
แล้วก็ให้คนในนั้นเมื่อตรงนี้ ไม่มีแล้วแต่เหลือตรงนั้นไว้ก็คือ คนก็ยังเข้าไปติดตรงนั้น
อืม
ยังสร้างอาชีพให้เขาได้ต่อ
ครับผม
ค่ะ
แล้วสินค้าผักผลไม้ภายในสวนหรือในตลาดแห่งนี้ครับมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ที่นี่ แตกต่างแน่นอนคือความสด
ครับผม
ตัด คือตัดออกจากสวนปั๊บก็ทานได้เลยนะฮะแล้วก็มั่นใจได้เลยก็คือที่นี่ปลอดสารจริงๆ
นำมาขายเลย ครับ
เพราะว่าเกษตรกรทุกคนนะคะที่อยู่ในสวนพอเพียงหรือว่าเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรของเกษตรรุ่งเรืองเนี่ยทุกคนจะผ่านการอบรมตั้งแต่การใช้ปุ๋ย
อืม
ชีวภาคและการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าการใช้สารเคมีแต่ทุกคนจะต้องผ่านการอบรมที่ใช้ในการใช้ให้ถูกวิธีใช้ยังไงถึงจะปลอดภัยและใช้ยังไงถึงจะยั่งยืน
ครับ
ค่ะ
แล้วอนาคตครับจะมีการพัฒนาต่อไปยังไงครับ
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ได้รับความสนับสนุนจากฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตบางแค
อืมครับ
นะคะแล้วก็ของจะมีน้องเล็กคุณเล็กรัชกรเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ฝ่ายนกปิยธิดาเนี่ยก็คือแกจะเข้ามาคอยดูแล
ครับ อืม
คือตอนนี้พี่กำลังได้คือเป็นความโชคดีของที่นี่ก็คือว่า พอชาวบ้านทำจริงนะคะทำจริงเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะช่วย
อืม ครับ
เราไม่เคยเรียกร้องงบประมาณแต่เราเรียกร้องความช่วยเหลือในด้านที่คุณจะช่วยได้
อืมครับผม
อะไรที่คุณส่งเสริมเราได้ให้คุณอาจจะเป็นโปรโมทอาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะอาจจะการช่วยเหลืออาจจะมีงบมาให้เราบ้างนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลัก
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วอุปสรรคในการจัดตลาดแห่งนี้ครับมันมีอะไรบ้างครับ
แน่นอนเลยคือหนึ่ง จัดตลาดของเราเนี่ยคือเราอยู่ในสวน
ครับ
เราขาดการประชาสัมพันธ์ที่ต่อเนื่อง นะคือเราใช้ในวิธีของปากต่อปากแล้วก็
อืม
ที่ลำบากก็คือเราอยู่หลังหมู่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นที่จอดรถที่อะไรเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นการเข้ามาเนี่ยคือคนที่เข้ามาจริงๆเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
เราก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอยากมาแต่ไม่มีที่จอดรถ
อืม
มันก็ลำบากตรงนี้ค่ะเป็นอุปสรรค
ครับ
แต่นี่ก็พยายามจะคุยกับหมู่บ้านให้เขา หาทางเปิดให้เรา แต่ว่าคนไกลๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกค่ะอยากให้คนใกล้ๆเข้ามามากกว่า
ครับ ครับแล้วจะให้ช่วยนะครับยืนยันนะครับความสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยจากสินค้าภายในสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ สามารถที่จะไปตรวจสอบได้เลยค่ะ ถ้าไม่ปลอดภัยไม่ขาย
อืม
เพราะว่าที่นี่คือทุกร้านเนี่ย
ครับผม
พี่จะเป็นคนที่ไปเดินดูทุกร้านแล้วก็จะซื้อจะเทสทุกร้านเลยแล้วก็มั่นใจด้วยว่า
ครับ
คือความซื่อสัตย์ของสวนเนี่ย คนสวนนะคะมีความซื่อสัตย์ในตัวเองอยู่แล้ว 100%
ครับ
บอกได้เลยว่า 100% เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยคือเขาจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองถ้าเขาไม่อร่อยนะคะ คนที่มาซื้อเขาก็ไม่ติดเพราะว่าของที่ไม่อร่อยเนี่ยซื้อที่ไหนก็ได้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ของที่อร่อยเนี่ยถ้ามันอร่อยจริงเนี่ยเขาจะดันด้นเข้ามาซื้อถูกไหมคะ
ครับ อืมถูกครับ
ก็ยังมีน้องของพี่เนี่ยคือที่เนี่ยจะไม่ให้เฉพาะในชุมชนอย่างเดียวนะคะเรายังเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆชุมชนด้วยถ้าเพื่อนๆชุมชนไหนว่ามีวัตถุดิบมีอะไรมาขายก็มาอย่างน้องยุ้ยที่ขายสลัดผักเนี่ยน้องยุ้ยเขาก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผักออร์แกนิกเขาก็ไปทำเสร็จเขาก็เอาผักสลัดมาขาย
ครับ อืม ครับ
ค่ะเอามาขาย
ครับแล้ววันเวลาที่เปิดทำการของตลาดแห่งนี้อะครับ
สัปดาห์ที่2ของเดือนนะคะเสาร์อาทิตย์ที่2ของเดือนเป็นประจำทุกเดือนนะคะแล้วจะเปิดตามหลักอยู่ก็ประมาณ8โมงนะคะ
ครับ อืม
ถึงเที่ยงนะคะ
ครับ
ถ้าเกินบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยของก็เริ่มที่จะร่อยหรอลงแล้ว
ครับ
นะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยก็จะเดินมาช่วงตั้งแต่8โมงนะคะจะเดินเข้ามาพอเที่ยงก็จะเริ่มเงียบๆไปละ
อ๋อ
จะเป็นประมาณนั้น
ครับ ครับและสุดท้ายนะครับให้คุณพี่นะครับช่วยฝากนิดหนึ่งครับว่าหากคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยมีความสนใจจะมาที่นี่สามารถมาได้ยังไงแล้วก็ฝากตลาดแห่งนี้ไว้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ ดิฉันเองนะคะก็ขอฝากตลาด เที่ยวสวนชวนกินนะคะสวนพอเพียงลุงจุกนะคะนอกจากเป็นตลาดที่ขายสินค้านะคะมีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งผักผลไม้นะคะที่ปลอดสารนะคะคุณมั่นใจในความสดสะอาดนะคะและความอร่อยนะคะความปลอดภัยได้จากที่นี่นะคะที่นี่นะคะเป็นแหล่งธรรมชาติที่หาได้ยากแล้วนะคะเท่ากับเป็นหนึ่งในปอดของกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนกับสวนลับแลนะคะถ้าอยากจะชมนกชมไม้นะคะชมสวนธรรมชาติก็เชิญเข้ามาได้ทุกคนนะคะอยู่หลังหมู่บ้านสุขสันต์6นะคะถนนกาญจนาภิเษกนะคะซอย56นะคะสวนพอเพียงลุงจุกนะคะนอกจากเปิดตลาดแล้วนะคะเรายินดีรับทุกวันนะคะเพราะว่าสวนเราเนี่ยเป็นสวนเรียนรู้ด้วยนะคะเกี่ยวกับด้านเกษตรนะคะถ้าใครสนใจถ้าอยากจะมานั่งเที่ยวนะคะหรืออยากจะมาเรียนรู้เชิญได้ทุกคนเลยค่ะมาซื้อผักผลไม้ปลอดสารที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อดิฉันได้นะคะคุณวิไลนะคะที่เบอร์โทรนะคะ 0812529002 นะคะ
ครับ
เชิญค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็พูดคุยกับน้าไลมามากพอสมควรแล้วนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศในตลาดกันดีกว่าครับและช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ